นะ
มื้อนี้
ฝากไปลาวหน่อย
เอาฝาก
ใครจะไปลาวเนาะ
เบิกทรัพย์ฝากลาวหน่อยครับ
ยางลงเหยียบเลยเด้มื้อนั้น อันเขาเอิ้นป้ายอีหยังเหรอ
เป็นตัวเลข ป้ายอะไรไม่รู้ครับ สี่ตัว
เออ ว่าซั่น มากำว่าเออว่าซั่นอันนี้หยังเขาสิไปลาวนี่
ถูกแล้วว่ะ
มากระดาษ
มาบอกว่าถูกแล้ว
เออ
มันเป็นเลขสี่โตเนาะ
ครับ
ลงรถได้แม่นบ่มื้อนั้น ไปลาวแลงเด้อจ้า ลงรถได้ไปเหยียบป้าย ป้ายเขาเจ้าเฮ็ดป้ายอันเล็กน้อยๆ เฮีย
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาครับผม
ไปลาวพัฒนา
7415
แลง
7415
ตรงไหมพี่บ่าว
เอาผู้ใดเฮือรถ
มาเฮือ
7415 นะคะไปลาวพัฒนา
ฮะ
ผมจะปล่อยอยู่
ตัวไหน
4795
เหยียบตรงกัน
ตัวเดียวกัน
เจ็บ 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 เจ็บนะ
อ้าว
ตัว
เดียว ปิดตัวเดียว
7415
อยู่เฉยๆ ป้ายนะ อันนี้มันก็เด้งมาหาผมเนาะ
<laughs>
ไม่ใช่มันได้โชค
ป้ายอีหยัง ป้ายเหล็กอันที่มันติดพวงกุญแจรถ
เออ
74
โอ้
ก็เลยบ่กล้าหยิบเอาเนาะ ทิ้งไว้คือเก่า
ครับ
อันนี้เป็นลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาครับ
ค่ะ
ลาวพัฒนา
74 41
ค่ะ
15
ครับ
75 เนาะ
อันนี้ลาวอย่างเดียวแม่นบ่
ลาวครับ อันนี้ลาวนะครับ
ไปสาวน้อยได้บ่ สาวน้อยได้บ่
ได้ ได้ ได้
เนาะ ไปตำลาวสาวน้อยโลด
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นปาฏิหาริย์ อันลงไปเจ้าเหยียบเลยเนาะ จะลงจากรถไปเข้าห้องน้ำมื้อนั้นน่ะ อยู่ในปั๊มเนาะ จักว่าทะเบียนรถผู้ใด แต่ว่ามันเป็นป้ายเหล็กน้อยๆ เพิ่นเหยียบปั๊บโลด
นั่นแหละ
เอาปากกาเอามาบัดนี้
อันนั้นมันคือลูก
มา หันมาทางนี้อีกจักหน่อยนะ
เลขเขาเอิ้นเลขกุญแจ
อ้าวแคปจ้า 7415 โอปอ
เลขสวยเนาะ
โอปอบ่เคยปล่อยเด้ <laughs> เนาะ
เจ้าให้
ไม่เคยปล่อยนะ
มีแต่เบิกทรัพย์ออกไปปล่อยมื้อเช้า
ฝากนะคะ ฝากเอฟซีรวยรายวันมื้อนี้ค่ะกับเขาเนาะ
ค่ะ
มันสี่ตัวพอดีนะ มันน่าสิไปลาว เหยียบปึ๊บโลดลงจากรถ
เหยียบไปแล้ว
7415
เหยียบปึ๊บโลดเนาะ
แตกสี่ตัวนี่นี่ก็
แน่ได้มื้อแลงสี่ตัว
แม่นดีลาวน้อยของเบิกทรัพย์โอปอ ให้ว่ารวยได้คือกัน
ครับ
เจ้ามือปิดศูนย์ซะเนาะ
ย่านนะ
สี่ตัว
ถืกจนจะเมื่อย่าน
จะมือย่านครับ
จ้ะ อ้าว บาดนี้มา
พร้อมหรือยังครับผม
ค่ะ
พร้อมแล้ว
อยากปล่อยแล้วเนี่ย
อยากปล่อยแฮง
อยากปล่อยนะครับ สั่นหมดแล้วเนี่ย เอามา
สิปล่อยแต่เมื่อวานก็บ่
นี่บ่
นี่ละ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวครับ อันนี้ของลูกศิษย์ท่าน
72
ของท่านจะมีอยู่แค่สาม
สองตัวล่าง
อันนี้เพิ่งส่งมาเมื่อวาน ไอ้วันนี้ครับ
แล้วลูกศิษย์ของลูกศิษย์ตัวใด
นี่ครับ
อัน
72 น่ะ
ที่ว่า
ส่งมาจากกรุงเทพฯ ครับ อันนี้
รอง
เป็นชุดล่างอย่างเดียวไปบนได้บ่ค่ะแนวนี้
ไปบนนะไปบนด้วย
ค่อยเอียงมาจังสี่เอียงไป
07
บนล่างก็ได้บ่จ้า
94
ครับ
07941972ชุดล่างอย่างเดียวมีสี่หางคือว่าตรงความฝันตัวใดค่ะ
ตรงความฝันคือทะเบียนบ้านครับ
ทะเบียนหยัง
149
อ๋อที่ว่าฝันว่ายังไงก่อน
ฝันว่าย่าศรีปทุมมารูปปั้นย่าศรีปทุมมามาไว้ที่หน้าบ้าน ทะเบียน 149
ไหน มีคนออกมาส่งบ่
นะ
มีคนออกมาส่งบ่
มีคนเอามาส่งครับผมรู้จักกัน
นี่ฝันจังซี่บ่ถือสามตัวบ่ อันนี้ชุดล่างนะคะ
ครับ
เน้นไปที่ตัวไหน
ล่างอย่างเดียว
เน้นคือ0794ครับ พระเอกสุดคือ07นะครับ
นี่
07มาเป็นบ่
นี่แหละครับตัวเกินแสนเนี่ยแหละครับผม07เนี่ย
ตัวละล้านเหรอ
ครับผม
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อนะครับ
อันนี้อันเต็มเต็มแล้วชุดเต็มมันแม่แบบนี้
เต็ม
ชุดเต็มนะแค่นั้นจ้ะ
อันนี้ คือล่างของ ล้างเนาะ
ร้างครับ
ล้าง
ล้าง
ล่างสีล่าง
<laughs>
ล้าง
ไม่ล้างก็ล่างล่ะ <chuckles>
เห็นบ่มันมีชุดเต็มเนาะ
อันนี้คือชุดเต็มนะครับชุดเต็ม
บนล่าง
ชุดเต็มมีทั้งบนทั้งล่างเป็นบ่
มีทั้งบนทั้งล่างแล้วความฝันผมด้วยนะครับข
มือบังแต่ 72
ออนุญาตแจมไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆมือบังแต่72
เจดำ
เอาจับทางเทิงเลยบ่
มักเลย
มักตั่ว เลขก็งาม
อืม
นิ้วก็ใหญ่ดีดี
บังกับบังแต่ 72นี่ล่ะ
นิ้วก็งาม
นี่แหละมันจะมา 72นี่แหละ
<laughs>
คอยเลื่อนไปให้หมู่เบิ่งนำอันนี้คือชุดเต็มเนาะค่ะ
เอา เอาต่ำจักหน่อยแหน่ค่ะ ต่ำจักหน่อย
เต็มบน
จึ๊ก
เออ
นะคะ
เอา ๆ ๆ
เอาไปน้องแคปหน้าจอเด้อชุดเต็มนะครับชุดเต็มชุดเต็ม
ลายตานำบ่ <chuckles> เห็นชัดบ่ค่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ซูมกล้องก่อน บ่มีผู้ใดคอมเมนต์จักคนหมู่เจ้าก็ได้โอ้ คอมเมนต์อยู่ บ่ชัดบ่ชัดเลยจ้า
เห็นบ่ เขาสิว่าบ่ได้เบิ่งจ้า
ไม่ชัดเลยว่าซั่น
เขาสิว่า
มันไม่มีคลื่นแล้วพ่อ
เอาเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ข้อยคือเขียน14ชุดเต็ม
ชุดเต็มเอา
ชัดบ่จ้าพี่น้องชัดบ่
ครับ
เอาอัน4114ตัวเดียวกันกลับพร้อมกัน
กลับเอาก็ได้เนาะ
อัน 41นี่อายุของโอปอบ่ค่ะ
ครับ
ที่ว่าฝันว่า
เป็นความฝันผมนะครับ
พระธุดงค์มากรีดแขนน่ะบ่
ใช่ครับ
เป็นศูนย์ติ
ศูนย์ ไม่ศูนย์นะ
ไม่ศูนย์ เพิ่นมาฟันให้เลยติ
ครับ
ชุดเต็ม
เลขเจ้าสี่ เข้าสามบ่จักพระเพิ่นคือฟัน
ชุดเต็มทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้อง
อันนี้ทั้งบนทั้งล่าง
เรื่องฝันเด้
ค่ะ
เครื่องฝันอยู่ในนี่นะครับ ชัดจ้าว่าสั่นคุณติ๋มชัดยุค่าว่าสั่นคุณ
พระธุดงค์
เน้นล่างค่ะเน้นล่าง
บัวสอน
เน้นล่างอย่างเดียว
ชุดล่าง
กลับน้ำแน่เด้อ
พระธุดงค์แส
เนาะ
นเกิน <laughs> รอบนี้
มั่นใจแม่นบ่ค่ะ
เกินตัวละแสน
เกินตัวละแสน เอาตัวละล้าน
เกินแสน
มั่นใจนะเพราะว่า
เกินแสน
อืม
250,000 พู้นแล้ว เกินแสน
เอาซ้ำนั่นบ่
เอาซ้ำนั่นล่ะ
เอาล้านโลดเวียง
เออ
เอาล้านรถ
เอาล้านโลดบ่
จ้า
ป๊าด สิได้ฟันธงพระธุดงค์ตัวละล้านได้นี่
แม่น
เนาะ เอ้ย งวดนี้ล่ะ เอา
อาจารย์
เจ้าว่ายังไงเขาฟัง พูดอะไรกัน ฟังไม่รู้เรื่อง
พูดอะไรกันบ้างไม่รู้เรื่อง เอาดูตัวเลขก็พอแล้วครับ
ดูก็ไม่เห็นว่าซั่น โอ้ย บ่เห็นบ่
เอา พอเอา
เดี๋ยวมันจะโดนให้ดินี่
<laughs>
เห็นบ่ เห็นบ่ เออ เห็นบ่ คุณซัมซุง
ซัมซุง
เจ้าเห็นไปเดี๋ยวนี้
<laughs>
เห็นแล้วไป
เห็นแล้วไป
เห็นหรือยัง
เออ
ซัมซุง
ชัดเจนนะครับเนาะ
วันที่หอโทรศัพท์เนาะ
เห็นไป เห็นไป เห็นยัง ซัมซุง เดี๋ยวจะให้เบิ่งทีหลังเด้อ
ครับ
เพราะว่ามันอาจจะเป็นนำสันดาน โอ้ สัญญาณ
เฮ้ย
เป็นนำสัญญาณพี่น้อง
สัญญาณ สัญญาณ
แรงแรง
สัญญาณ
โอ้ย จะแม่นเว้าหลงเนาะเจ้า
เติมน้ำมันยี่ห้อใดคือสตาร์ทแฮง
มันใกล้กันโพดบ่
มันพูดพื้น พูดเร็ว
มันพูดพื้นดิ เนี่ย มันพูดผิดก็บ่ว่าเนาะ
ผิด ขออภัย
ครับ ค่อยๆเลื่อนมาให้นะครับ
เขียนตัวใหญ่ๆ ให้แน่จ้า ว่าซั่น เดี๋ยว เดี๋ยว
เอากระดาษ A4 มาเขียนเลย
A4 ขอเขียนให้หน่อยได้ไหม
เขียนให้หน่อย
เอา นี่ครับ เอา อันนี้ล่าง
เออ
อันนี้ล่างนะครับ อันนี้ล่าง เอา อันนี้ล่าง
ล่างเด้อนั่น ซัมซุงซัดไป
ชุดนี้ล่าง
ซัมซุงซัดยัง
เอาอวยไปจ้ะ อันนี้ชุดเน้นล่างอย่างเดียวค่ะ
ล่างนะครับ
ค่ะ 07 94 เน้นค่ะ เน้น เน้น 72 นี้คือเป็นของลูกศิษย์
ครับ ลูกศิษย์ท่านครับ อันนี้ล่างนะครับ
ล่าง ชุดล่างนะคะ บ่หลายหางซ้ำพี่น้อง
แต่เฉพาะอันของปู่นั่น 07 กับ 94
07 94 19 ครับ
กับ 19
ครับ
นะคะ ส่วน 72 นี่
72 ของลูกศิษย์ท่านส่งมาให้ ค่ะ ท่านก็เลยบอกฝากปล่อยให้หน่อยเผื่อมันออก
จ้ะ
ป้าติ๋มละว่างวดที่ผ่านมาละหมด 3,000 งวดนี้ขอคืนแน่จ้า ว่าซั่น เอาคืนเลยป้าติ๋มเด้อ
เอาป้าติ๋มจัดไป
จัดไป
พระธุดงค์ตัวละแสน งวดนี้เป็นงวดที่ 4 แม่นบ่ค่ะ
ตัวเกินแสน
ตัวเกินแสน
ครับ
งวดที่ 4
งวดที่ 4 ครับผม งวดที่ 4
โอ้ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นสิให้จักงวดก่อน
จนกว่าจะสร้างเสร็จนะครับ
ค่ะ
ครับ
จนกว่าจะสร้าง
ต้องคุยกับเพื่อนเลย
ลานพัน
สร้างพญานาคเสร็จ ก็สร้างลานพญานาคเสร็จ ไม่รู้ แต่ผมต้องคุยกับอาจารย์หน่อย
เอาเสร็จหมดทุกอย่างนั่นล่ะ
ยังวะ เอา อันนี้คือชุดบนนะครับ
อันนี้บนค่ะ
บนของพระอาจารย์มีตัวเดียวนะครับ มีตัวนี้ อันนี้ของผมเอง
504 วิ่ง 4
วิ่ง 4
ชุดบนนะครับ
อันนี้คือชุดบนค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูนะ โอ้โหตายไม่เห็นแล้วขันกล้อง ขันกล้องก็ขึ้นฟางที่มุเจ้าเห็นแท้แน่นอน
ค่ะนี่ชุดบน504วิ่ง4ตัวเดียว
ครับอันนี้บนนะครับ แยกบนแยกล่างให้นะครับ
ขันกล้องก็ขึ้นฟ้าเห็นแต่ฟ้าแล้วพี่น้องเลยกล้องก็มันหัวมันเงยหนา เอาเห็นไป
เห็นไหมครับ ชัดบ่
บนค่ะชัดค่ะ
ครับผม
โอปอมากตัวใดพิเศษ
อันที่ไปเข้าห้องน้ำแล้วยัง
07ครับ
มันบ่มีผู้ถาม บ่มีผู้ถามให้
ก็ได้นะแต่ว่า
จ้าเราต้องรวยไปด้วยกันเด้อ
07กับ
จ้าพี่น้อง
74
สู้ๆค่ะ
74ความฝันผมเองผมก็ชอบความฝันตัวเองครับ ได้ฝันเห็นงูเนาะก็เลย ชอบเป็นพิเศษ
แสดงว่างวดนี้ปู่เพิ่นมั่นใจคักเนาะ
ก็มั่นใจนะมันมั่นใจกว่าทุกเที่ยวนะครับ
โอ้ค่ะ
ชุดนี้มั่นใจกว่าทุกงวด นะครับ ที่ปล่อยมา4 3งวด ชุดนี้เป็นชุดที่มั่นใจที่สุดนะครับ
เหลี่ยมตาเฮาก็เหลี่ยมตา
มันเลี้ยมตาใช่ไหม
เหลี่ยม
ครับ
มั่นใจมาก
ของผมนะครับผมว่าอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์เดี๋ยวนะครับ นี่ เป็นเลขอาจารย์นะผมก็ไม่ค่อยจะสันทัดเลย นี่นะครับผมนี่นะครับ
นี่คือตัวที่อาจารย์มั่นใจ
ครับขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยครับ
07กับ94
ครับ
ค่ะ
ใครอยากจะกลับหัวก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ท่านให้มาแบบนี้นะครับผม
เอาบ่
เอาค่ะ
เกินแสน
เกินแสน
เกินแสนล้านหนึงหมด
ครับ7 9 4นะครับ แต่ถ้าทุนน้อยจริงๆก็07ครับ
สัตว์บ่เนาะบัดนี้แต่อยู่ทางนี้ก็เป็นเบลอๆอยู่
เหลี่ยมเนาะ
มันเหลี่ยม
สัญญาณบ่ชัด เป็นน้ำสัญญาณได้พี่น้อง
ล่มเด็ก
มันลมแรงสัญญาณไม่ดีนะครับ
สัญญาณ
จ้าทั้งหมด
สัญญาณมันก็ดีต้องขออภัยด้วย
แต่ว่าก็บ่มี
มันยังเบลอเลย
มื้อนี้บ่มีครูบาจังไดดิ
ชัดไหมครับ
สัญญาณดีบ่ชัดบ่ค่ะ
ปวดแขนแล้ว โอปอปวด
โอปอยเฮ็ดของอัด
แต่พี่บ่าวมัก72เลย
นะ
พี่บ่าวมัก72เลย
ต่อไปเฮ็ดห้องบันทึกเสียง
1419
ห้องบันทึกเสียงใช่ไหมครับ
ซื้อไว้แล้วจ้า
แล้วก็มีแค่นี้แหละครับผม พระธุดงค์ตัวละแสนนะครับผม
ค่ะ
เลขของท่านก็มี 0794 1972 นะครับสำหรับล่างอย่างเดียวนะครับ
ล่างอย่างเดียวเกินล้าน โอ้เกินแสน
เกินแสนเกินล้าน <laughs> รอบหน้าน่าจะเกินล้านนะแม่เนาะ <laughs> ครับก็เป็นแนวทางนะครับ ผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม เอาแค่นี้นะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณโอปอมากๆ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
นะคะ จ้ะเอ้า พี่น้องขออภัยทั้งล่ม ทั้งเหลี่ยมตา
เอาไป
เจ๊ดำบ่ฝันบ่ครับ
เหอะ มิดซีรี
พี่บ่าว
นี่คือพระธุดงค์ตัวละแสนนะคะ งวดนี้
โอ้ ไปตามยาย
งวดนี้มั่นใจหลายนะคะ สองตัวล่างอย่างเดียวนะคะ เกินล้าน เกินร้อย เกินแสน
น้องๆ อะ
จ้าพี่น้อง เกินแสนนะคะ
เจ๊น้อง
เจ๊น้อง เลขลับ
เลขลับ
มาแล้ว
เจ๊เพื่อนมาแล้วไปเจ๊น้อง
งวดที่แล้ว
อ้าว แคปหน้าจอเด้อจ้า คุณผู้ชมเด้อ
งวดที่แล้ว
แคปหน้าจอไว้
เลขซองเนาะ ของเจ๊น้องนะ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขซองเจ๊น้องเด้อพี่น้อง
แสนนะครับ ล่างอย่างเดียว
สามตัว 504 74 1441 เป็นเลขฝันของโอปอเด้อ ส่วนสองตัวล่างอย่างเดียวนัดปล่อยวันนี้คือ 07 กับ 94 กับ 19 ส่วน 72 เป็นตัวเลขลูกศิษย์ของปู่นะคะ เพิ่นฝากมาว่าซั่นจ้ะ นี่ก็แม่นคือกันนะคะ เม็ดเดียว 72 เนี่ย เอาเป็นตัวรองไว้ค่ะ เด่นคือ 07 กับ 94 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ
อันก็สิเบิ่งเลขซองเจ๊น้องต่อนะคะ
ต่อไปเจ๊น้อง
ล่างอย่างเดียวบ่น้อง
เลขลับ เพื่อน กทม. ใช่ไหมเจ๊น้อง เลขลับ
น้องอ่ะ พี่ว่ามันไม่เหลี่ยมนี่
มันไม่เหลี่ยม
มันไม่เหลี่ยม เดี๋ยวนะ
มันเหลี่ยม มัน
นี่ต้องหันมานี่
หันทางพี่บ่
หันทางพี่
ทางพี่บ่เหลี่ยมว่าซั่น
บ่เหลี่ยม
เออ
ไปหมุนไหม
หมุนไม้บ่เจ๊น้อง เอามุมไม้มันเหลี่ยมตาแหม
หันมาเนี่ย
นี่ก็ได้ หันมาทางนี้ก็ได้
หันมาทางนี้ นี่ นี่
มือกล้องนี่แหละตาคนสีนั่นเนาะ
เนี่ย
มันสว่าง
เนี่ยเก้าอี้เนี่ย เก้าอี้ที่พ่อศิลป์เนี่ย
พ่อศิลป์ เอาหันหาพี่น้อง หันหามันเหลี่ยมเนาะค่ะ
เหลี่ยมบ่
หามุมก่อนเด้อ
เหลี่ยมบ่ บ่เหลี่ยม
นั่งขังแล้วเจ๊น้อง
เดี๋ยวหามุมก่อน
ดากน้อยๆ นึงดอก
ไป ขยับเข้ามา
มาตอดมา
เหลี่ยมบ่ บ่เหลี่ยม
บ่เหลี่ยมดอก
บ่เหลี่ยมตรงนี้
เออ ไว้แน่ ไว้มีแห้งตาจักหน่อย
เออ ตรงนู้นมันเหลี่ยม
โอ้ ข่อยจนเมื่อยปวดตาเนาะ
แต่ละถังอยู่ไสเนี่ย โอ้พี่
เอาคนเสียติ
แยกหาถังก็บ่เห็น เห็นแต่โพนเนาะ
เบิ่งเลขซองเจ๊น้องค่ะ
ซองตัวละเท่าไหร่
สวัสดีค่ะเจ๊น้อง นี่แหละ
เพิ่นว่าอันซอง 50,000 อิหยังบุค่ะ
ซอง 50,000 ล่างอย่างเดียวบ่น้อง
กับบนล่างพร้อมค่ะ แต่ว่าสองตัวส่วนมากสิลงล่างค่ะ ที่เพิ่นให้สองตัวมา งวดที่แล้วก็เขียนให้อยู่ว่าอันล่าง 91 กับ 90 เนาะค่ะ งวดที่แล้ว ค่ะ เข้าล่าง
แม่นมากๆ ตัวนั้น
งวดนี้ส่งมาแล้วค่ะ งวดนี้
ส่งมาแล้วแม่นบ่
จ้า
ตามที่รอคอยได้มาแล้วเด้อพี่น้อง
ค่ะ สามตัวเพิ่นให้ 501 ค่ะ แต่ว่าอันงวดนี้เลขล่างมีสี่คู่นะคะ มี 58 59 54 จ้ะ กลับ 59 เป็น 56 นำค่ะงวดนี้ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาสองคู่ งวดนี้ให้มาเพิ่มค่ะ เป็นสี่คู่ เลขล่าง
เอฟซีว่าน้องหน้าเด็กมากว่าซั่น เอาแคปหน้าจอไว้เด้อ เดี๋ยวน้อง
เลขซอง ซองละ 50,000 เลขซอง 50,000 บ่เพิ่นเอิ้นซองอีหยังวะ
เลขซอง
เลขซอง
เลขลับ
ค่ะ เลขลับ
ซอง 50,000
ซอง 50,000
แม่น เอิ้นยากบ่
เอิ้นยาก
เลขลับจากเอื้อนแม่นบ่
จ้ะ งวดที่แล้วนี่ส่งมาหน่อยๆ ค่ะ สามตัวหางหนึ่งกับสองตัวสองคู่
เออ ได้แล้วนะ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว
งวดที่แล้วเข้าตรงๆ เลยแม่นบ่เจ๊น้อง
เพิ่นเน้นล่างให้พร้อม
เน้นล่างพร้อม ก็ออกล่างเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ 91 90 แต่ว่ากลับเป็น 09
ค่ะ งวดนี้ก็เน้นล่างคือเก่าวัน ค่ะ แม่นบ่
สองตัวสิเน้นล่างคือเก่าค่ะ
ค่ะ
สามตัวสิเน้นบนจ้ะ
มีสามตัวสองตัวพร้อมบ่
ค่ะ สามตัว 501 ค่ะ
สามตัว
ตรงกันกับความฝันเลยค่ะ 51
501 ว่ามันเลขทะเบียนรถโอปอบ่เนาะบัด
ค่ะ ตรงกันกับทะเบียนรถเพิ่นพร้อม สองตัวสิมี 58 กับ 59 จ้ะ กับ 54
สองตัวล่าง
ค่ะ สองตัวล่าง ส่วนมากสองตัวเพิ่นให้มาสิเน้นล่างมากกว่าค่ะ 58 59 56 นะคะ กลับหัว
ล่างมีตัวไหนบ้าง
58 จ้ะ
58
54
54
59 ค่ะ
59
ค่ะ กลับหัวเป็น 56 นำค่ะ หัวนี้
เพิ่นเน้นให้ตัวใดล่ะนาง เพิ่นว่าเพิ่นเน้นตัวใด
งวดนี้บ่ทันเน้นเลยค่ะ
บ่ทันเน้นบ่
จ้ะ ส่งมาให้สี่คู่ค่ะ เลขล่าง
ครับ
ล่างสี่คู่
ค่ะ
มี 58 54 59 56
ค่ะ วิ่ง 5 กับ 0